สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทานอันนี้นะคะ นี่อาหารกลางวัน Sunan แล้วก็ผักนะคะ มาดูกันเลย ว่าอร่อยแค่ไหน แล้วก็ แถมด้วยมาม่าด้วยนะคะ ดูสิอร่อยไหมนี่ yummy yummy วันนี้มาทานกันเลยลุย นะ จบจบ จบจบเลยนะคะ นะคะ อร่อยนะคะ ทานด้วยกันนะคะ Yummy yummy ค่ะนี่ อร่อยแล้วก็เอาผักแอมด้วยนะคะ ก็ไม่มีอะไร เราเอานี่ไปปิ้งในเครื่องปิ้งขนมปังก่อนนะคะสองรอบ แล้วก็ใส่ชีสแผ่นลงไปวางข้างบน แล้วก็ เอาไปอบในเตาอบนะคะ อบสักประมาณ แล้วเปิดเตาอบไว้ให้ร้อนนะคะ ไฟที่175 องศานะคะ ร้อนพอเราปิ้งเสร็จแล้วเอาชีสวางข้างบนแผ่นไอ้ตัวนี้นะคะ เรียกแผ่นอะไรนั่นเรียกไม่ถูกนะ ของฝรั่งอะ วันนี้ก็มาลงคลิปให้ดูว่าเรากินอาหารว่ามัน อร่อยแค่ไหนถึงได้ อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ <laughs> ภูมิใจในตัวเราเองนะ ทานอะไรก็ทานให้อร่อยนะคะ ทานไม่อร่อยเราก็ไม่อยากทานนะคะเอาผักหน่อย น้ำหนึ่ง เอาผักแก้มมาด้วยนะคะ แต่มาม่ามั่งนะ พอติดคอก็ ซดมาม่าก่อน อาหารทำกินง่ายๆนะคะ นี่ Yummy yummy อะไรก็ได้ที่มันง่ายๆกับชีวิตเราเราก็ทำไป อร่อย บอกอันที่สอง นี่ชีสอยู่ข้างบนนะคะ yummy แล้วก็ ไม่ยืด กินแล้วอร่อยมีความสุขนะคะ ก็มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็เอาพริกไทยเสร็จแล้วเอาพริกไทยโรย Very good. Yummy. วันนี้พจมานชวนชายกลางมาทาน ขนมปังกับชีสอบชีสด้วยนะ ไม่ใช่ขนมปังเขาเรียกอะไรนะเรียกไม่ถูกนะคะแล้วก็มีผักด้วยนะคะ แอมผักให้มีวิตามิน Yummy yummy ไงก็ฝากคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ รักนะ รักนะจุ๊บจุ๊บฝาก Sunan Channel ด้วยนะคะ ฝากกด ดิ้ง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 แล้วก็กด โปรให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ